สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นวลจะพาลูกค้าทุกท่านมาดูบรรยากาศที่พักบ้านชมวิวภูทับเบิกนะคะ ที่พักที่นี่วิวสวยติดผาตื่นเช้ามาชมหมอกเย็นชมดาวนั่นเองค่ะขณะนี้เวลาบ่ายสามกว่าๆแล้วนะคะ น้องหมอกยังหนาแน่นเช่นเคยค่ะที่นี่ วิวสวยติดผาไม่มีหลังคาบังวิวแน่นอนนะคะ เป็นห้องกระจกวิวสวยติดผาที่นี่มีอ่างทุกหลังนะคะ มีอ่างทุกหลัง มีตะไคร่ให้ทุกหลังนะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่มาพักบ้านชมวิวนะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆแนะนำลูกค้าสามารถแวะก่อนกลับบ้านนะคะ สามารถแวะไปที่ร้านน้องมาลีนะคะ ไป อ่าไปที่ร้านน้องมาลีจะมีตัวของฝากฟรีให้ลูกค้าห้องละหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วถ้าซื้อของฝากด้วยจะมีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างในร้านนะคะ ลูกค้า จากร้านแรกถึงร้านน้องมาลีนะคะ จุดนี้เนาะจากร้านแรกถึงร้านน้องมาลีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะ ให้ลูกค้าขับเลยร้านอาหยง เลยร้านสุชาดา แล้วก็ให้เลยร้านมงน้อยไปอีกนะคะ ลูกค้าอ่าจากอ่าจากร้านแรกถึงร้านน้องมาลีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะ ให้ลูกค้าขับตรงไปเรื่อยๆนะคะอ่าให้เลยร้านมงน้อยตรงนี้ด้วยนะคะ นี่คือป้ายร้านมงน้อยสีแดงๆตรงนี้นะ ให้เลยไปอีกนะคะ ร้านน้องมารีก็จะเกือบถึงแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถไปที่ร้านน้องมาลีไปซื้อของฝากสำหรับลูกค้าบ้านพักหรือลูกค้าที่มาเที่ยวภูทับเบิกสามารถไป แวะ รับของฝากฟรีห้องละหนึ่งชิ้น แล้วถ้าซื้อของฝากด้วยจะมีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างในร้านนะคะ แล้วก็คือนี่เลยค่ะมาถึงแล้วนะคะ ร้านน้องมาลีป้ายใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เลยจ้า ทางร้านเขาจะมีพวกไข่พวกอาเมลอนอะโวคาโดแมคคาเดเมียพิตาชิโอสตรอเบอรี่นะคะอ่ามีหลากหลายเลย แล้วก็มีพวกไวน์ไข่ด้วย มีพวกอ่าโดโซบ๊วยลืมผัวเอยแล้วก็กระหล่ำปี ลูกกระหล่ำปีนะคะ หรือว่าที่เขาเรียกว่ากระหล่ำหวานนั่นเอง แล้วก็ลูกฟักแมวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือร้านน้องมาลีคุณมาลีนั่นเองค่ะ ลูกค้า ลูกค้าสามารถไปที่ร้านน้องมาลีจะมีส่วนลดให้ของฝากให้ แล้วก็ ของฟรีให้ด้วยนะคะ ซื้อร้านนี้ คุ้มแน่นอนนะคะ ผักสดๆทุกวันเลยนะคะ ก็อันนี้ก็มีบริการส่งเคอรี่ถึงที่ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่มามอไซค์ก็สามารถสั่งได้นะคะ ขอบคุณลูก